สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงทัดดาวนึกแจ้งเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าการกลับมาของทัดดาวนึกแจ้งในรอบชิงแชมป์โลกนี้ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลดีใจมากๆนะครับและก็อยากให้ทัดดาวกลับมาช่วยทีมชาติและก็ในแมตช์แรกนะครับในชิงแชมป์โลกที่แข่งกับทางตุรกีเราก็เห็นได้ชัดแล้วว่าทัดดาวสามารถที่จะช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับจากตรงนี้นะครับการกลับมาของทัดดาวตรงนี้ก็มีบทบาทอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่ง เราจะเห็นว่าเกมบล็อกสำคัญมากๆนะครับหลังจากที่ทัดดาวมาช่วยเกมในการแข่งขันกับนัดแรกกับตุรกีนี้ก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งแต้มแรกที่ได้ทำให้กับสาวไทยนั่นก็คือมาจากบล็อกของทัดดาวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เกมบล็อกจะสำคัญมากๆนะครับหากว่ามีผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอย่างทัดดาวแล้วก็มาช่วยหน้าบล็อกแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะช่วยทีมได้ดีมากๆนะครับอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับในเซตที่ห้าแต้มที่เอาชนะตุรกีไปได้นะครับแต้มที่ สิบสาม สิบสี่ ก็เป็นผลมาจากการบล็อกของทัดดาวนั่นเองตรงนี้นะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการที่มีทัดดาวมาช่วยทีมนะครับไม่ได้หมายความว่าทัดดาวคนเดียวนะครับแต่องค์รวมหรือว่าภาพรวมที่จะช่วยบล็อกหน้าใหญ่ให้กับทีมชาติไทยก็คือมาจาก middle blocker ที่มีความสูงและก็มีประสบการณ์สูงจึงทำให้การทำแต้มของทัดดาวบวกถึงหัตถยาด้วยนะครับสองคนนี้ก็ทำงานได้ดีในแมตช์แรกที่เจอกับทางตุรกีเพราะเราจะเห็นว่าในสถิตินะครับของสองคนนี้ทั้งทัดดาวแล้วก็หัตถยาทำคะแนนไล่เลี่ยกันเลยนะครับจากเกมแรกนี้นะครับทำให้เรานึกไปถึงเกมที่จะแข่งกับทางโปแลนด์และก็โดมินิกันนะครับตรงนี้ถือว่ามีผลอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามีทั้งทัดดาวแล้วก็หัตถยาที่ช่วยคุมหน้าตาข่ายนะครับตรงนี้จะทำให้เกมบุกของไทยของเราแม่นยำมากขึ้นแล้วก็เกมต้านที่ดีกว่าเดิมนะครับในจุดนี้ทัดดาวน่าจะช่วยให้การแข่งขันกับโปแลนด์ที่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือว่าเช้ามืดวันที่ ยี่สิบแปด นี้มีผลกับทีมชาติไทยของเรามากๆนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของสาวไทยตอนนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับอีกอย่างหนึ่งสาวไทยได้พักนะครับหลังจากที่แข่งกับตุรกีแล้วก็ได้พักประมาณวันสองวันก่อนที่จะมาดวลกับโปแลนด์ก็น่าจะช่วยทีมชาติไทยของเราได้เยอะพอสมควรและก็อีกหนึ่งแมตช์นะครับแข่งกับทางโดมินิกันในวันสุดท้ายนะครับวันที่หนึ่งตุลาตรงนี้นะครับสาวไทยของเราก็น่าจะโชว์ศักยภาพได้ดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าก่อนที่จะแข่งกับทางโดมินิกันนะครับสาวไทยของเราได้พักด้วยจากตรงนี้นะครับเราก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่านอกจากผู้เล่นที่มากความสามารถอย่างทัดดาวแล้วนะครับก็ยังคงเป็นผู้เล่นคนอื่นๆที่ช่วยทีมได้นะครับเป็นองค์รวมนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าผู้เล่นที่เตรียมความพร้อมมาเพื่อชิงแชมป์โลกนี้ก็แสดงผลงานให้เราเห็นได้ค่อนข้างมากเลยนะครับหลักๆในแมตช์แรกนี้ก็จะเห็นจากออมศศิภาพรนะครับที่ลงไปช่วยทีมชาติไทยของเราแล้วก็นำชัยชนะมาให้นะครับก็ยังมีผู้เล่นอื่นๆอีกนะครับที่น่าสนใจ เราก็คงจะได้เห็นสับเปลี่ยนลงไปในสนามกันเยอะขึ้นนะครับ จากเกมแรกนะครับที่แข่งกับทางตุรกีจบลงไปแล้วนะครับ เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจนะครับ แล้วก็ตามเชียร์ กีฬาวอลเลย์บอลของเรานักตบสาวไทยของเราต่อไปอีกนะครับ เนื่องจากว่ายิ่งเชียร์ก็ยิ่งมันนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่คอยให้กำลังใจนักกีฬาเราอยู่นะครับสิ่งที่สำคัญก็อยากฝากนักกีฬานะครับทำให้เต็มที่ เพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ก็ให้กำลังใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ชิงแชมป์โลกนี้มีความสำคัญกับทีมชาติไทยของเรา มันหมายถึงว่าการเข้าสู่โอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสนะครับ หากว่าสาวไทยของเราทำสถิติหรือว่าแรงกิ้งดีๆนะครับ ก็จะส่งผลทันทีกับการแข่งขันโอลิมปิก รวมถึงอันดับโลกด้วยนะครับ นั่นก็คือความฝันของสาวไทยของเราอาจจะได้เห็นไปโอลิมปิกในรุ่นนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแฟนวอลเลย์บอลที่ดีต่อไปนะครับ สำหรับการแข่งขันทุกๆแมตช์เลยนะครับของสาวไทย สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรอยากให้กำลังใจนักกีฬาอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยผ่านทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักกีฬาต่อไป สวัสดีครับ